สวัสดีครับทุกคน พบกับ Water Green Channel ในคลิปสอนตัดต่อวีดีโอโดยใช้โปรแกรม filmora นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเซฟวีดีโอนะครับ หรือว่าการ Export วิดีโอนะครับผม จริงๆ แล้วผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการเซฟวิดีโอไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าเป็นคลิปเก่าๆ ซึ่งผมเองก็ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่นะครับ ตอนนั้นผมเลยมาทำคลิปนี้เป็นฉบับปรับปรุงนะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีเซฟวิดีโอให้ 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือการเซฟวิดีโอขนาด 1920คูณ1080 นะครับผมหรือเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือ 16:9 นะครับ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการเซฟวิดีโอในขนาด 1080คูณ1920 นะครับผมก็มีวิธีการไม่ยากนะครับผมมาดูแบบแรกกันก่อนนะครับ แบบการเซฟวิดีโอในขนาด 1920คูณ1080 นะครับ เมื่อนำคลิปวิดีโอเข้ามาแล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะ มาตั้งค่าโปรเจกต์ก่อนนะครับ ก็มาคลิกที่ไฟล์นะ แล้วมาที่ Project Setting นะครับผม ให้มาดูตรงนี้นะครับ Aspect Ratio 16:9 นะครับ แล้วก็ Resolution เนี่ยก็คือ 1920คูณ1080 Full HD นั่นเองนะครับผม ส่วนตรงนี้ไม่ต้องล็อกก็ได้นะครับกุญแจค่าตรงนี้ก็ตรงถูกต้องนะครับ ส่วน frame rate เนี่ยก็ใครจะมาเลือกเป็น frame rate อื่นก็มาเลือกได้เลยนะครับผม รูปแบบของสีก็เอาตามค่าที่โปรแกรมให้มาเลยนะครับผม เสร็จแล้วคลิกโอเคนะครับ จากนั้นให้นำคลิปลงมาตัดต่อนะ สมมุติว่าเราตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธี Export วิดีโอหรือวิธี Save วิดีโอในขนาด 1920คูณ1080 พิกเซลเนี่ย มีวิธีการแบบนี้นะครับ ให้มาคลิก Export ตรงนี้นะ ให้เลือก MP4 นะครับ ค่าเบื้องต้นเลยนะครับ ต่อมานะครับก็คือมาใส่ชื่อตรงนี้นะครับ ชื่อวิดีโอเนี่ย ต่อมา Save to นะครับ ก็คือต้องการเซฟวิดีโอไปไว้ที่ไหนนะครับ ก็คลิกเลือกแล้วก็มาเลือกโฟลเดอร์ได้เลยนะครับ ว่าต้องการเลือกโฟลเดอร์ไหน บรรทัดถัดมานะครับ preset ก็เป็น default นะครับ ที่เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ให้ทุกคนมาดูตรงนี้ทุกครั้งนะครับ ก่อนจะ export วิดีโอออกไปนะครับ ว่าวิดีโอที่เราจะ export ออกไปเนี่ย โปรแกรมขึ้นมาให้ตามขนาดที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ถ้าตรงนี้เป็นค่าอื่นนะครับ ไม่ใช่ค่า Full HD นะครับ ให้มาคลิก Setting ตรงนี้นะครับผมแล้วมาที่ตรงนี้นะเนี่ยบรรทัด Resolution เนี่ยนะครับ มาตั้งค่าตรงนี้ ถ้าที่โปรแกรมให้มาเนี่ยไม่มีค่าที่ต้องการนะ ให้มาคลิก Custom ตรงนี้ แล้วมาใส่ค่าตรงนี้นะครับใส่ค่าเสร็จแล้วคลิกโอเคนะครับ ในที่นี้เราจะเซฟวิดีโอเป็นขนาด 1920คูณ1080 นะครับ เราก็คลิกโอเคได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ชื่อให้วิดีโอก่อนแล้วกันนะครับ เป็น CC แล้วกันนะครับ จากนั้นก็คลิก Export ได้เลยนะครับผม หลังจากคลิก export เสร็จแล้วเนี่ยก็มาคลิกที่ Open Folder อีกทีนะครับผมเท่านี้ก็เป็นการเซฟวิดีโอตามที่เราต้องการแล้วนะครับเนี่ยนะครับวิดีโอที่เราเซฟออกมาตะกี้นะครับผมโอเคทีนี้มาดูแบบที่2นะครับก็คือการเซฟวิดีโอในขนาด 1080 x 1920 พิกเซลนะครับผม เดี๋ยวผมนำวิดีโอเข้ามาก่อนนะครับ วิดีโอที่นำเข้ามาเนี่ยก็เป็นวิดีโอที่ถ่ายในแนวตั้งอยู่แล้วนะครับผมก็ คลิกเลือกเข้ามาเลยนะแล้วก็คลิก Open เสร็จแล้วคลิกเพื่อนำลง track นะเช่นเดิมนะครับก่อนจะทำการตัดต่อวิดีโอเนี่ยให้มาตั้งค่าโปรเจกต์ก่อนนะครับมาที่ไฟล์แล้วก็มาที่ Project Setting เห็นไหมครับค่าของ Aspect Ratio เนี่ยยังอยู่ที่ 16:9 อยู่เลยนะครับก็มาคลิกเพื่อเปลี่ยนเป็น 9:16 นะครับเราจะ export วิดีโอนี้ออกไปเป็นแนวตั้งนะครับผม Resolution ก็ขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับคือ 1080 x 1920 โอเคนะครับส่วนอื่นๆก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากนะครับก็มาดูตรงนี้เพิ่มเติมนะครับตรงนี้ถูกต้องนะครับ 1080 x 1920 โอเคนะครับเสร็จแล้วคลิกโอเคนะครับ ทีนี้สมมุติว่าตัดต่อวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต้องการเซฟวิดีโอหรือ export วิดีโอเนี่ยให้มาคลิกที่ export เช่นเดิมนะ รูปแบบของวิดีโอเนี่ยก็เป็น MP4 เช่นเดิมนะครับเป็นค่าที่โปรแกรมตั้งมาให้อยู่แล้วนะครับผมจากนั้นก็มาใส่ชื่อของวิดีโอแล้วก็เลือกที่ต้องการเซฟวิดีโอนะครับเสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับมาดู resolution เหมือนเดิมนะครับถ้าไม่ตรงตามนี้ก็เช่นเดิมนะครับเข้าไป setting แล้วก็มาเลือก custom ตรงนี้แล้วก็มาใส่ค่าตรงนี้นะครับใส่ค่าเสร็จแล้วก็คลิกโอเคนะครับในที่นี้เนี่ยก็ตรงตามที่เราต้องการนะครับก็คือ 1080 x 1920 พิกเซลนะครับผมก็คลิกโอเคนะครับ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยก็คลิก export ได้เลยนะครับผม เช่นเดิมคลิกที่ Open Folder นะครับ เห็นไหมครับวิดีโอที่เรา export ออกมาก็เป็นแนวตั้งถูกต้องตามที่ต้องการนะครับผม โอเคนะครับสำหรับใครที่ยังเซฟวิดีโอหรือ Export วิดีโอไม่เป็นเนี่ยดูคลิปนี้แล้วน่าจะทำเป็นกันทุกคนนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใช้โปรแกรมใหม่ๆนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม